อ่าสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่ในมุมมองแบบนี้เออเราก็อยู่มุมมองแบบนี้อยู่เลยนี่หว่า แต่วันนี้เราจะมา feel แบบไลฟ์สดครับพี่เดี๋ยวเราจะมาแบบเดินเร็วๆบอกราคาเร็วๆแบบไลฟ์สด ให้ดูหลายๆคันพี่วันนี้เราจะแบบดูคร่าวๆเนาะประมาณนี้ มาเริ่มจากคันแรกกันเลย คันนี้พี่ Toyota Corolla Cross พี่ราคาอยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทครับอ่าราคาที่ผมแจ้งนะพี่จะเป็นราคารวมโปรโมชั่นส่วนลดแบงค์สิบเนาะทุกคันนะอ่ะเข้าใจตรงกันก่อนเนาะคือเปิดคันแรกเลยคันนี้ แปดแสนกว่าบาทพี่ก็คือนำแบงค์สิบมาปีไหนก็ได้สภาพไหนก็ได้รับส่วนลดไปเลยหนึ่งแสนคันนี้ปกติราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนกว่าบาทนะ คันนี้ขายเพียง แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นพี่อ่า ผ่อนงวดเริ่มต้น หมื่นห้าพัน นะคันนี้ สภาพสวยๆพี่ดูที่ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วไฟ daytime running light มีให้ตัวขอบไฟเป็นสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้ มาแล้วมาต่อด้วยคันนี้เลยพี่เป็นสีน้ำเงินต่อเลยคันนี้เป็น Isuzu D-Max สี่ประตูยกสูงครับ คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะพี่ เกียร์ออโต้ด้วยนะราคาอยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทเหมือนกันพี่ผ่อนงวดเริ่มต้น หมื่นห้าพัน นะกระจังหน้าสีโครเมียมพี่ตัดกับตัวรถสีน้ำเงินสวยมากส่วนไฟไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะไฟตัดหมอกมีมาให้พี่ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานครับ เป็นไงพี่ อ่าประมาณนี้นะ หรือนี่พี่ต่ออีกสักคัน เรียงกันไปเลย คันนี้พี่โตโยต้า ตัวไฮลักนะเป็นตัวแคบพี่เกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทครับ แล้วก็ไปต่อพี่ นี่เลย Mitsubishi Triton Cab พี่ ราคาอยู่ที่ สี่แสนกว่าบาทพี่ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเนาะตัวเตี้ยนะล้อแม็กกับรอยเดิมโรงงานพี่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคันนี้ สภาพสวยๆเลยพี่ หรืออีกคันพี่ Isuzu D-Max อีกรอบ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบพี่ เป็นตัวเกียร์ อะไรวะ สองแป๊บหนึ่งพี่ เกียร์ออโต้พี่คันนี้เกียร์ออโต้พี่ คันนี้เกียร์ออโต้แปดแสนกว่าบาทครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีให้ แต่ ไฟหน้ามันจะไม่เหมือนกันเนาะ คันนี้ก็เท่อีกแบบนะ แล้วดูกระจังหน้าพี่กระจังหน้าก็แตกต่างกันนะดีไซน์ ที่ดีไซน์มันไม่เหมือนกันนะเนี่ยว่าไป ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นตัวดีไซน์เดียวกันตัวนี้ดีไซน์สวยดีพี่ สีเทาแลมโบพี่แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นงวดเริ่มต้นหมื่นห้าหมื่นหกคันนี้ อ่ะมาต่อที่คันนี้พี่กระบะยาวๆครับอยู่นี่คือแถวกระบะพี่คันนี้เป็นโตโยต้าแคปยกสูงพี่เครื่อง สองจุดสี่ พี่ราคาอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด พี่คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าไปจัดไปพี่หรือมาต่อด้วยมิตซูอีกรอบพี่ตัวนี้เป็นสี่ประตูสี่ประตูแต่งเตี้ยครับสเกิร์ตรอบคัน ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นพี่คันนี้ผ่อนงวดเริ่มต้น เก้าพัน บาท ดูพี่คันนี้สเกิร์ตรอบคันเลยนะพี่แล้วจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยเป็นแม็กของ R Emotion พี่ส่วนต่อด้วยตัวหน้าใหม่กันไปเลยหน้าใหม่คันนี้พี่สภาพเดิมๆยกสูงสิบประตูเกียร์ธรรมดาครับ เจ็ดแสนกว่าบาทพี่คันนี้ เจ็ดแสนกว่าบาทนะ ล้อแม็กอลอยเดินโรงงานพี่แล้วดูที่โฉมหน้าของเขา ไม่เหลือเค้าโครงเดิมไว้เลยนะ เหมือนเป็นอีกดีไซน์หนึ่งเข้ามาเลย หรือมันเหมือนวะ แต่ผมว่าไม่เหมือนนะพี่อะลองดูเทียบกัน เหมือนไหม ผมว่ามัน เหมือนทิ้งดีไซน์เก่าแล้วทำใหม่เลยอะคันนี้ ก็คือเหมือนเปลี่ยนโฉมไปเลยอะไม่เหลือเค้าโครงเดิมไปเลยแต่ไฟหน้าแบบ แอบคล้ายๆอยู่นะพี่เรียวๆเล็กกว่าเดิมอ่ะประมาณนี้นะพี่ อ่ะมาต่อคันนี้พี่ อันนี้ Toyota Revo ตัวแคปพี่จัดทรงลงแม็กให้ด้วยคันนี้สี่แสนกว่าบาทพี่รถปีสิบเจ็ด ลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะแม็กสีเรียกอะไรดีอะสีทองเข้มอ่ะ บันไดข้างนี่พี่คันนี้สวยๆเลยตัวสีแดงไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พี่ไฟตัดหมอกมีให้และกระจังหน้าเป็นสีดำส่วนขอบเป็นสีเทาอย่างนี้เทาควันบุหรี่นะ มาต่อด้วยคันไหนดีให้ผมอยากให้ดูคันนี้อีก พอดีมันแคปแล้วก็มาต่อด้วยแคปเลยดีกว่า ดูความแตกต่างพี่คันนี้เป็น ตัวแคปเกียร์ออโต้หกแสนกว่าบาทพี่ตัวหน้าใหม่กว่าตัวนู้นอีกกระจังหน้าสีดำพี่แล้วขอบโครเมียมแบบนี้นะตัวโลโก้โตโยต้าโครเมียมพี่แล้วไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ส่วนไฟ Daytime Running Light มีให้ แล้วมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ชิดๆล้อแม็กกับรอยเดิมโรงงานพี่ โอ้สวยมากพี่ดูสภาพรอบคันนะ สุด ต่อด้วยแคปอีกตัวหนึ่งพี่ แคปรัวๆ ตัวนี้ Isuzu X Series สามแสนกว่าบาทพี่เป็นตัวโฉมเก่า สามแสนกว่าบาทตัวรถสีดำและมี สติกเกอร์ตัดขอบตรงฝากระโปรงตรงกลางนี้สวยมาก ดูทำให้ดู feel เหมือนรถแข่งขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวไฟหน้าแบบแบบโปรเจคเตอร์พี่ตัวนี้จัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยเป็นล้อแม็ก เอ่อก้านสีดำปัดขอบสีเงินพี่และตัว ครอบปั๊มแต่งพี่เป็นสีเขียวแบบนี้ โอ้โหสวย อ่ะต่อล็อกโคพี่ล็อกโคแคปคันนี้เกียร์ออโต้ ล็อกโคแคปเกียร์ออโต้ราคาหกแสนกว่าบาทพี่ผ่อนงวดเริ่มต้นหมื่นต้นๆเท่านั้นคันนี้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มันโฉมเดียวกับตัวนั้นเลยเนาะ ตัวสีเทาเมื่อกี้ แต่อันนี้มันสวยมันก็สวยกว่าไหม แล้วมันเหมือนกันไหมไม่ไม่เหมือนสิพี่ คันนี้มันแต่งไงคันนี้มันแต่งมันเป็นตัวละครแต่งให้ roll bar มีมาให้ด้วยนะ roll bar มีให้แล้วคิ้วล้อก็มีให้ด้วยนะพี่ แจ keyless โอ้โห สวยมากหกแสนกว่าบาทพี่ผ่อนงวดหมื่นต้นๆเท่านั้น นะมาต่อฟอร์ด กระบะที่จอใหญ่ที่สุดที่ Ford Ranger สี่แสนกว่าบาทครับคันนี้สีขาวตัว cab กระจังหน้าโลโก้ฟอร์ดกลัวไม่รู้ว่าเป็นฟอร์ดพี่ แล้วก็ไฟหน้าแบบนี้นะ เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยนะพี่ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานตัวรถสีขาว งามๆเลย มาต่อไททันอีกแล้วไททันเยอะมากพี่ คันนี้มิตซูบิชิไททันปียี่สิบสองราคาสี่แสนกว่าบาทพี่เป็นตัวขับยกสูง หน้านี้นะ โอ้โห แล้วก็ดูพี่ข้างๆก็ยังมีไททันอีก ไททันอีกแล้ว คันนี้ราคาสี่แสนกว่าบาทเหมือนกัน แต่ถูกกว่าหลักหมื่น ปีสิบเจ็ดจุดสิบแปดพี่เป็นตัวหน้านี้นะยกสูงเลยพี่แล้วล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานคิ้วล้อมีให้เพิ่มความดุดันดูมีอะไรมากขึ้นแล้วก็กระจกสีโครเมียมพี่ สวย ต่อด้วย X Series สี่ประตูบ้างพี่คันนี้ X Series สี่ประตูเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาทครับ เจ็ดแสน กว่าบาทนะพี่คันนี้ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้กระจังหน้าสีดำดูๆแบบนี้พร้อมโลโก้ Isuzu สีแดง ส่วนตัวนี้ไททันสี่ประตู สปอร์ต ดูทรงสปอร์ตมากพี่โอ้โห สติกเกอร์มันทำให้ลวดลายรู้สึกว่า นิ่งมัน ยังไงเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะพี่ดูสติกเกอร์มัน นี่ มีเบอร์ด้วยนะศูนย์หนึ่งนะพี่คันนี้เหมือนแบบรถแข่งมันจะชอบมี number ใช่ไหมคันนี้ก็มีนะศูนย์หนึ่งคันนี้ราคาหกแสนกว่าบาทพี่รถปียี่สิบสองนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะรู้สึกว่าไททันจะเยอะมากเลยนะช่วงนี้ โอเคประมาณนี้นะพี่สำหรับใครนะพี่ที่อยากดูคันไหนเพิ่มเติมแบบเต็มๆไหมแบบดูภายในช้าๆชัดนะจากที่เราให้ดูสักสักครู่เมื่อกี้นะประมาณ ประมาณ แปดเก้า คันได้อยู่นะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับใต้โพสต์สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถนะพี่สามารถ add เข้ามาคุยกันได้ที่บ้านเขียวนะพี่ แอท หนึ่งสองสาม บี พี่หรือสะดวกโทร ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง ครับสวัสดีครับ